ความนิยมในการบริโภคมันฝรั่ง โดยเฉพาะมันฝรั่งทอด ในร้านอาหารจานด่วน และมันฝรั่งทอดกรอบ ซึ่งเป็นของขบเคี้ยว ทำให้ความต้องการมันฝรั่ง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอาหารดังกล่าว เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเทศไทยมีพื้นที่เพาะปลูกมันฝรั่งประมาณ ห้าหมื่น ไร่ ให้ผลผลิตถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบหก ตัน แต่การผลิตมันฝรั่งในประเทศไทยก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของโรงงานแปรรูป ซึ่งมีความต้องการถึงปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัน ปัญหาการผลิตมันฝรั่งในประเทศไทยคือ ต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตต่อไร่ต่ำ และยังขาดเทคโนโลยีที่เหมาะสม โดยเฉพาะการผลิตในช่วงฤดูฝน ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการระบาดของศัตรูพืช ที่สร้างความเสียหายให้แก่ผลผลิตมันฝรั่งเป็นจำนวนมาก
เราจะใช้เทคนิคในการใช้เขตกรรม แล้วก็การป้องกันคือเทคนิคในการพ่นยาระยะปลูกพวกเขตกรรมนะครับ แล้วก็การการเข้าแปลงการเอาใจใส่แปลงพวกนี้ครับ การปลูกในฤดูฝนเราเราปลูกให้ห่างทั้งระหว่างต้นและระหว่างแถว เพราะว่าถ้าถ้าเรามีการระบายอากาศที่ดีนะครับ มันก็สามารถที่จะช่วยให้การกระจายของโรคหรือความรุนแรงของโรคจะลดลง ถ้าเราทำลักษณะอย่างนี้จะลดลดความเสียหายของมันฝรั่งได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
หัวใจสำคัญของการทำการเกษตร นอกเหนือจากการเพิ่มผลผลิตแล้ว การวิจัยและพัฒนาเพื่อป้องกัน และลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิต ก็เป็นแรงสนับสนุนที่ช่วยเสริมสร้างรายได้ และความอยู่ดีกินดีให้แก่เกษตรกร